เอาละมาขอลอง damage หน่อยดิ ไอ้หนอนกัดเลยนะไอ้หนอนเรียบร้อยครับผมโอ้ยตายโอ้โหหนอนกระเด็นเฮ้ยชิบหายแล้วตรงนั้นอย่าไปยุ่งกับมันเลยเพราะมันกีก้าติดเชื้ออันตรายนะครับคุณผู้ชมโอ้โหโคตรอันตรายร้ายแรงเลยไอ้ตัวนั้นนะครับนี่โอ้โหคาชาโลดอนนะตัวดีตัวดีเลยนะ โอ้ยอย่างเท่นะคุณผู้ชมผมคิดว่าผมน่าจะเลี้ยวกลับเลยผมว่าเจอกีก้าดักทางนะครับแม่กำลังจะเกิดโดนสกัดดาวรุ่งซะก่อนนะครับคุณผู้ชม นี่ไงโอ้โหกัดอย่างแรงอ่ะเฮ้ย ไม่มีตัวไหนดีไปเท่าตัวนี้แล้วคุณผู้ชมนะ นี่ขอคำรามหน่อยดิ โอ้คำรามกดโคตรยากเลยนะครับแหม นี่เท่เปล่าคุณผู้ชม คาชาดูดอนนะตัวนี้นะ โหดโหดนะครับ เอาละตอนนี้ก็เช้าไปที่เรียบร้อยหลังจากที่เผาเหล็กไปสักพักหนึ่งก็ได้เหล็กมาจำนวนหนึ่งนะคุณผู้ชมแล้วก็มีแมมมอสมาเดินป้วนเปี้ยนแถวบ้านผมนะตอนนี้แถมยังอึใส่หน้าบ้านอีกไอ้บ้าเอ้ยนะครับผมโคตรปั่น ไอ้เลวนะครับแม่โอเคตรงนี้อันนี้หมดก้อนไฟแล้วนี่หมดก้อนเหล็กแล้ว ทีนี้เรามาคราฟของกันเลยดีกว่านะครับ เอาชุดเหล็กมาก่อนเลยกันตายนะคุณผู้ชมโอเค อ่านพวกกีก้ามันอยู่ไหนวะ อ่านกีก้าขอร้อง <laughs> เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราต้องไปลง airdrop แล้วนะคุณผู้ชม เราต้องไปหาเอา airdrop เลยนะเพราะว่า airdrop นี่ให้ของโคตรดีเลยนะครับผมมาเรียนเอ็นแกรมมา กีก้ากับคาชานะครับ โอเคอ่านกีก้าครับได้แล้วส่วนคาชานั้นขาดคิตินแล้วก็เหล็กนะครับเหล็ก180นะครับผม อ่ะเอามาใส่ก่อนนะเอาเสื้อมาใส่ก่อน นี่กันไว้ก่อนกันไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับผมจับตัวอะไรดีวะเราต้องไปบินหาดูก่อนนะครับคุณผู้ชมไม่งั้นเนี่ย เราจะไม่รู้ว่าจะจับตัวไหนก่อนนะครับผมรู้สึกว่าคาชาจะเกิดอยู่ข้างบนนู้นเลยนะครับ ไปเดี๋ยวไปกันนะคุณผู้ชมค่อยๆไป
โอเคนะคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็ได้เจอกับเจ้าคาชาดูดอนเป็นที่เรียบร้อยนะครับแต่ว่ามันผิดแผนตรงที่ว่าผมเนี่ยไม่สามารถลากของกินไปให้มันกินได้นะเพราะว่าสัตว์พวกนี้มันตัวใหญ่เกินไปนะคุณผู้ชมน้ำหนักผมมันน้อยเกินผมลืมอัพมาเผื่อนะฮะผมว่าจะจับคาชาแล้วโอ้โหและทีนี้ผมก็เลยต้องได้มาจับทีเล็กนะคุณผู้ชมนะเพื่อที่จะให้เจ้าทีเล็กเนี่ยคาบอาหารตัวใหญ่ๆไปนะคุณผู้ชมให้เจ้าคาชากินนั่นเองนะ เราไปเจอทีเล็กเทคอยู่ตรงนี้นะครับโหกัดกับไอ้นี่อยู่กัดอย่างแรงเลยโอ้โหกัดแรงจังวะนะครับผมไอพวกทีเล็กเทคนี่เราสามารถนะครับยิงลูกดอกยาสลบนะครับผมใส่เพื่อให้มันสลบได้เลยนะโอ้ตัวนี้มันดุจังเลยวะ เอ้ยดูเลย วิ่ง <laughs> เพ่นละ มาแล้วหรือเปล่า โอ้ยิงไม่โดน ผมมัน หนีก่อนหนีก่อน <laughs> ได้เปรียบวิ่งเร็วก็ได้เปรียบกูแช่แข็งก่อนนะน้องแช่แข็งไว้ก่อน <laughs> แช่แข็งไว้ก่อนรู้สึกได้ยินเสียงหมา หมาเร็วจะมาเสือกกันหมาจะมาเสือกขอร้องไปไกลๆเลยไป <laughs> มันจะสรุปแล้วนะครับ นี่ โดน นี่จะไปไหนให้แข่งโลไอ้แคโลใจเย็นพี่ใจเย็น <laughs> ใจเย็นพี่มันกัดพี่ทีเดียวเองนะ มันใกล้สลบแล้วนี่ไงโอ้โหไอ้เลเวล2เกิดมาทำไมวะเนี่ย เนี่ยเรียบร้อยผมหลับฮะชิบหายแล้วไอ้มานะ เลือดเหลือ1,000แล้ว ทำไมหันมามันตายหาแน่นอนนะคุณผู้ชมโอเคโดดสับโดดสับ ไอ้หมาเวียนหัวไอ้หมาเวียนหัวโดนผมโดดสับไปทีหนึ่งงงเลยไม่รู้จะไปทางไหนดี โอเคโอ้โหลืมปรับไอ้ฮิวเลือดมาด้วยเว้ยเฮ้ยแม่เสียงเป็ดนะครับผมช่างมัน ช่างมันเลยนะ <laughs> โอสางเลยนะ จับทีเล็กมาก่อน นะครับเพื่อที่จะเอาทีเล็กนั้นไปลากอาหารให้พระเจ้าคาชากินนะคาชาผมก็เจอเป็นตัวสีแดงนะโคตรโชคดีนะครับ ส่วนตำแหน่งคาชาก็อยู่บริเวณนะครับผมตรง map หิมะนะตรงขอบ map ตรงที่ผมยืนอยู่เนี่ยนะครับคุณผู้ชมที่เป็นวงกลมอ่ะแล้วก็เดินรอบๆหาดูนะครับคุณผู้ชมนี่คือจุดเกิดมันนะ โอเคทีนี้ผมได้ทีเล็กมาแล้ว ใส่อ่านเข้าไป ทีเล็กเทคเราสามารถจับได้เหมือนกันนะครับนี่เป็นไง up speed ด้วยนะเดี๋ยววิ่งไม่ทัน วิ่งหนีไม่ทันนะตายนะ up เลือดมาสัก 6,000 ก็พอแล้วนะครับ รู้สึกว่าผมต้องออกไปปรับน้ำหนักเพิ่มนะคุณผู้ชมไม่ก็ ไอ้รีเลือดนะครับเพราะว่ารีเลือดไม่ขึ้นเลยนะครับผมโอเค ได้ทีเล็กมาแล้วคุณผู้ชม ทีเล็กเทคด้วยนะเนี่ย เฮ้ยทำไมกดไม่ได้วะ จะดูมุมมองนี้ซะหน่อย ชนก้อนหิน ไปเลย let's go เนี่ยส่วนวิธีคาบก็ประมาณนี้นะคุณผู้ชมนะ ให้เรากัดพวกนี้ให้มันตายไปก่อนนะครับ โอ้ตีแรงว่ามาเกเทเลียม มากาเทเลียมตัวนี้ โอ้สูสีโอเคเราจะเพิ่งซ้ำศพนะครับ ไอหมูจะเสือกโอ้โหไอหมูเวนมันแย่งอาหารผม เลวว่ะ ไอหมูเลวเนี่ย นี่ตัวนี้ก็เป็นทีเล็กของผมเองนะฮะผมตายหานะครับเมื่อกี้นี้ <laughs> โดนสเกโตไม่ใช่สเตโกเทคนะครับผมกัดตายเลยนะครับ ส่วนวิธีลากก็กดเดินเข้าไปใกล้ๆนะครับ แล้วก็ดูตรงมุมขวานะครับแล้วก็กดตรงเท้าไปนะครับแล้วกดแดง body นะครับผมเพื่อคาบไปนะ สงสัยตัวนี้ตัวใหญ่เกินนะครับโอเคถ้ามันไม่ขึ้นแสดงว่าไม่ได้นะครับครับแสดงว่าตัวใหญ่เกินไปนะสำหรับพวกนี้นะครับเอ้าตัวนี้ได้นะครับคุณผู้ชม แมมมอสตัวนี้ได้นะครับกดลากได้เฉยเลยนะครับกด เนี่ยกดทิ้งก็อย่างนี้นะครับคุณผู้ชม เนี่ยง่ายๆนะครับ ตัวนี้ลากได้เว้ยเลื่อนไม่โดนปากมันหรือเปล่าวะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ มันต้องเล็งแม่นๆจริงๆนะครับคุณผู้ชมนะถึงจะลากได้นะ เข้าใจละโอเค <laughs> let's go น้องทีนี้ก็ลากให้คาชากินเลยนะ ข้อเสียก็นี่แหละนะครับจะเดินช้านะครับเดินช้าก็โคตรเลยนะครับผม แม่ ไปแมมมอสให้คาชากินดิ คาชาอยู่ข้างหน้านี่แหละนะคุณผู้ชมมันจะเป็นเหวนะครับ โอ้โหจบเลยนะครับเมื่อกี้นี้มีอาเจนมาจิกนะครับคุณผู้ชมลืมไปว่าเราต้องปกป้องศพจากพวกอาเจนด้วยนะข้างนอกด้วยมีอาเจนทวิตด้วยงั้น มันเน่เลยสเต็กเกอร์ ขอเป็นเหยื่อให้หน่อยนะ มาเป็นเหยื่อให้หน่อยนะ กูตายเพราะสเตโกเนี่ยรอบหนึ่งเมื่อกี้นี่ <laughs> เป็นโคตรแรงเลยนะครับคุณผู้ชม อันตรายนะตอนนี้เลือดมันเยอะด้วยนะครับ โอ้โหเมื่อไหร่มันจะตายวะเนี่ย โคตรแข็ง ลวกกัดก้อนหิน <laughs> ลวกกัดก้อนหินเนี่ย ตีอยู่กับอะไรตีอยู่ก้อนหินหรือเปล่า ขอร้อง ตายเถอะขอร้องตายเถอะ โอ้โหเกือบเผลอกัดไปทีนึงจะไปเอา โอ้โหกว่าจะได้นะคีบโคตรยากเลย ไป เดินลงเหวไปเดี๋ยวนี้ ข้ามหมุนติ้วๆเลยนะครับระหว่างนี้ก็จะกดโจมตีนะครับคุณผู้ชมไม่งั้น มันจะจิกศพตัวเองนะครับ เนี่ยนะครับผม คาบใส่ปากแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมล่ะไม่อัพน้ำหนักมาตั้งแต่แรกนะครับคุณผู้ชม โอเคเดินโคตรช้าเลยเว้ยลงไป ถ้าผมลงไปนี่ผมจะหนีจากคาชาเลี้ยว85ยังไงวะเนี่ย ทำไงดีวะ เดี๋ยวขอลงไปก่อนนะที่ผมเจอก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับคุณผู้ชมนี่ตรงนี้เลยนะครับ นี่ไงมันอยู่ข้างล่างนี่ไง เอ้าแล้วไปทิ้งชิบหายแล้วไปทิ้งมันทำไมล่ะ อะไรมันจะยากลำบากขนาดนี้วะเนี่ยหาศพใหม่ก่อนนะครับ เผลอทิ้งก่อนนะครับผม โอ้ย โอเคตอนนี้ผมได้ไปลากนะครับคุณผู้ชม ศพยูไทเรนัสมาเลยนะครับหวังว่าจะคำเดียวนะครับคุณผู้ชมนะเพราะว่าถ้าเป็นยูไทเรนัสมันจะได้ taming แบบโคตรเยอะเลยนะครับแต่ว่าก็หาโคตรยากนะครับผมนะ นี่เลยนะครับผมไปหาอยู่ฝั่งนู้นนะครับผมนี่เดินอ้อมลงมาแล้วก็ข้ามน้ำมานะครับ โอ้ยนะครับ ขอร้องอาเจนอย่าเพิ่งเกิดแถวนี้นะ พี่ขอจับตัวนี้ก่อนนะตัวหนึ่งนะ เดี๋ยวพี่จะไม่มายุ่งวุ่นวายแถวนี้อีก
ขอร้อง อย่าเข้าไปในถ้ำสิ เอ้ยถ้ำอันตรายนั่นน่ะคุณผู้ชม ไอหมีแถวนั้นนะมันกัดโคตรแรงเลยนะครับ กัดผม2ทีตายนะครับ <laughs> โคตรแรงนะครับผมเหมือนถ้ำเยติใน ARK Mobile ตัวเก่าเลยนะคุณผู้ชม อารมณ์ประมาณนั้นถ้ำตรงนี้นะครับ โอเค ฮัลโหล มาแล้วของกินเนี่ยมึงอย่าเข้าไปขอร้อง มึงจะเข้าไปทำไมกูยิ่งโอ้ยมันยิ่งอันตรายอยู่เดี๋ยวนั้นน่ะ โอ้ยออกมา นี่มันโคตรดื้อเลยนะคุณผู้ชมนะ ไอ้เลว เนี่ยมากินเนี่ยมากินเนี่ย ดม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 ทิ้งให้ทิ้งให้ กินเข้าไป กินเข้าไปคำเดียวคำเดียวได้ไหม ว้าวคำเดียวจริงด้วยนะคุณผู้ชม ผมว่าแล้วไอ้น้องขึ้นหลังเลย มา คราวนี้ละมึงเอ้ยตามมานี่ดิไอ้ทีเล็ก ฟู้ผมบอกแล้วนะครับคุณผู้ชมคุ้มค่าจริงๆนะครับสำหรับการ ลากยูไทเรนัสมาจากอีกนอกโลกหนึ่งนะครับโอ้โหเกือบตายนะครับ โอ้โหบ้านะครับคุณผู้ชม เฮ้ยในที่สุด แล้วก็จับคาชาได้แล้วนะแต่ทีเล็กผมน่าจะเข้าไปยุ่งวุ่นวายในถ้ำอีกแล้วนะครับ บอกแล้วนะข้างในนั้นอันตรายนะคุณผู้ชมโอเคหลังจากที่เรา tame เสร็จแล้วก็ยัดอานเข้าไปเลยนะคุณผู้ชมนะ นี่ผมจะอัพเป็น damage มาอย่างเดียวเลยนะสำหรับคาชานะครับ เพราะว่าจะเอาไปถล่มนะครับคุณผู้ชม จะไปถล่มไอ้ อะไรวะนะครับ airdrop นะครับ อัพ damage มาให้หมดเลยนะครับเพราะว่ามันจะคูณ damage เหมือนเจ้ากีก้าเลยนะครับ โอเค ในที่สุดไอ้น้อง <laughs> ออกมา นี่เร็วทีเล็กเดี๋ยวพาไปลุยนะ โอ้โหโคตรมันเลย part นี้ได้คาชา เฮ้ย กำลังดี นี่ถ้าตวัดหางก็มีนะคุณผู้ชมโอ้โหตวัดทีต้นไม้หักอ่ะ เนี่ยแล้วได้เป็นเรื่องอย่างเยอะอ่ะ คำรามใส่ มากัดมาเลยกัดเลยนี่พอกัดไปแล้วเขาจะติด buff สีฟ้านะคุณผู้ชมทำให้ พวกศัตรูนั้นหิวเลือดไม่ได้นะครับแล้วก็ตัวเราก็จะบ้าคลั่งขึ้นไปเรื่อยเลยนะถ้าฆ่าเยอะๆนะคุณผู้ชม skill แบบโคตรโหดนะครับผมตาแดงทีไรบ้าคลั่งทุกทีเลยนะครับ โอ้โห แจ๋วเลยว่ะ เฮ้ยในที่สุดก็ได้มาแล้ว โอ้ยอดทนบักบั่นนะคุณผู้ชมนี่นะครับยูไทนัสอยู่ตรงนู้นนะครับคุณผู้ชมผมก็วิ่งข้ามน้ำมานะครับก็ลาก ก็คาบมาเรื่อยๆเลยนะครับโอ้โห นี่เลยนะครับผมวิธีลากสัตว์นะก็ใช้ทีเล็กนะคุณผู้ชมไปลากเอาก็ได้แต่ถ้าใครมีเลโอนาต้าก็จะง่ายหน่อยนะครับเพราะว่ามันบินได้แล้วก็ รับน้ำหนักได้โคตรเยอะเลยนะครับ ถ้าเรามีเลโอนาต้าน่ะเหมือนแถมคาชาฟรีอ่ะคุณผู้ชมประมาณนั้น จับโคตรง่ายนะครับแม่ในที่สุด ฉันก็ได้มันมาแล้ว
กดจิกทีดิ กดจิกทีดิโอ้โหยิ่งจิกยิ่งคลั่งนะคุณผู้ชมก็ยิ่งไวขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับตาม stack ที่เราฆ่าไปเยอะนะครับ นี่เห็นปะเห็นปะมันจะคลั่งนะครับคุณผู้ชมโอ้โหแล้วมันจะเร็วมากเลยอ่ะดูดิ เนี่ย stamina หมดเฉยๆเนี่ยนะดู ถ้า stamina ไม่หมดวิ่งแบบตุ้มตามตุ้มตามเลยนะคุณผู้ชม นี่ผมอัพแค่ damage อย่างเดียวเลยนะครับเอาไปกด God Mode เฉยโอเคนะครับคุณผู้ชม งั้นขอกลับบ้านก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวค่อยไปหา airdrop แล้วกัน ตอนนี้เราได้ตัวโหดมาแล้วนะ2ตัวนะคุณผู้ชมเราจะกลับบ้านดีไหมวะ จะกลับบ้านเราจะไปลุยต่อดีฮะขอลอง <laughs> หัวใจตอนนี้ <laughs> มันเลือกที่อยากจะไปลุยต่อนะครับคุณผู้ชมโอ้โหนะครับแหมงั้นขอหา airdrop แถวนี้ก่อนแล้วกันนะ airdrop มันจะตกแถวๆนี้แหละนะครับคุณผู้ชม แล้วก็ออกมาเดินเล่นออกมาเดินหาดูนะแถวๆนี้ก็ใส่ชุดนะครับกันร้อนมาด้วย organic polymer นะครับผม
โอเคนะครับ ส่วนไอ้พวก organic polymer ใน map Extinction นี่ก็จะหาได้จากนี่เลยนะครับผมพวกติดเชื้ออย่างนี้เลยนะครับ ตอนแรกผมก็งงนะครับผมว่าทำไมผม craft ชุด organic polymer ได้ แต่ทั้งที่ไม่มีโพลิเมอร์สักแผ่นเลยนะ ที่แท้นะครับผู้ชมไอ้ที่ติดเชื้อนี่มันคือโพลิเมอร์ที่ติดเชื้อนะครับเราสามารถเอาโพลิเมอร์พวกนี้เนี่ยมา craft เป็นชุดออร์แกนิกได้นะครับคุณผู้ชมก็ทำให้เราเนี่ยได้ชุดดีมานั่นเองนะครับนี่ โอเคนะครับผมเดี๋ยวมาใส่กันเลยเนี่ยนะครับมันจะเป็นก้อนเชื้ออย่างนี้เลยนะครับคุณผู้ชมนะ แล้วเราก็มา craft ชุดออร์แกนิกดูนะครับนี่มัน craft ได้นะครับคุณผู้ชมเพราะว่ามันเป็นโพลิเมอร์นั่นเองนะครับผมก็เพิ่งรู้นะครับผมโอ้โหแจ๋วเลยนะครับผมนี่แหละความรู้ใหม่น้อง เนี่ยในตัวผมไม่มีโพลิเมอร์สักอันเลยนะครับ แล้ว craft นี่ได้นะคุณผู้ชมแสดงว่ามันใช้แทน organic polymer ได้นะครับนี่
นี่ เห็นปะมันยิ่งคลั่งมันยิ่งวิ่งเร็วอันเนี้ยแทบไม่ต้อง up speed ว้าย เท่เว้ย <laughs> คำรามไม่ได้ stamina หมดนะครับก็ลงกัน ลงจากตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าผมต้อง ทำร่มชูชีพมาแล้วนะครับคุณผู้ชมนะ เดี๋ยวตกลงมาตายนะครับ นี่คู่หูคู่หู เนี่ยโอ้โหแล้วอัพมาเป็น damage 200นะคุณผู้ชม โคตรบ้านะครับ เนี่ยดูดี สองมหาโหด โอเคเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้สำหรับ part นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเลยแล้วกันนะเดี๋ยวไปต่อกันใหม่ part หน้านะ part หน้าผมจะพาทุกคนนั้นไปถล่ม airdrop เพื่อเอาของดีนะ ได้เวลาแล้ว part หน้าไอ้น้อง <laughs> ได้เวลาแล้ว อ่ะสำหรับ part นี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามรับชมกันนะครับผมสำหรับ ARK นะครับผมนะ ก็ ดีใจมากเลยนะครับสำหรับ คนดูที่ยังกลับมาดูนะครับผมโอ้โหยอดวิวก็ยังพุ่งเหมือนเดิมเลยนะครับผมสุดยอดนะครับเฮ้ยข้างหน้านะเป็นควันนะ airdrop นั่นน่ะใช่เลยนะคุณผู้ชม airdrop นั่นแหละนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับขอบคุณมากเลยนะฮะ